<laughs> ก็เดี๋ยวผมขอเกาะกระแสข่าวเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดหน่อยนะ เออ เอ่อ ที่มีประเด็นที่ทางด้านโรนัลโดออกมาสัมภาษณ์ใช่ไหม ที่แบบว่า ออก ออกเป็นแนวฟาดอ่ะ เออ อารมณ์ฟาดอ่ะ ฟาดอ่ะ ฟาดงวง ฟาดงา พ่นอะไรนะ toxic หรือว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ แบบว่า เออ ยังไงอะ พูดแต่ในแง่ลบของ ของ ของสโมสรอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ ของแมนยูอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ อะไรก็ว่าไปเนาะ ใน ในส่วนเหมือนออกมา มาแฉ มา มาพูดอะไรอย่างเงี้ยนะ นะ อย่างที่ท่านผู้ชมก็ไปดูหลายๆแหล่งนะเนาะ ที่เขาให้สัมภาษณ์ไว้นะ เหมือนฟาดงวงฟาดงาพานไปถึงอะไรนะ ดูนี่ด้วยหรือเปล่า แล้วก็ เอ่อ บอกว่า เออ ผมก็ไม่อยาก ผมก็ไม่ค่อย ให้ราคาหรือว่าเคารพทางด้านเทนฮากเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ อืม เพราะว่า เขาก็ให้เหตุผลว่าเทนฮากก็ไม่ให้ความเคารพผมอะไรอย่างเงี้ย เออ ด้วยพฤติกรรม อ่า ทั้งในนอกสนามแล้วก็นัด เอ่อ นัดล่าสุดนี้รู้สึกว่าได้เจอท็อตแนมฮอตสเปอร์ ออกนอกสนามก่อน ก่อนเวลาหรือเปล่า เออ ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตอน pre-season เราก็เห็นอยู่ว่าแมนยูมาแล้วก็โรนัลโดก็ไม่มาด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับผม แล้วตอนนี้ก็ เอ่อ อันนี้รู้สึกว่าเขาจะมาสัมภาษณ์เหมือน เหมือนพิธีกรเดอะซันหรือเปล่า เขาน่าจะเป็นเหมือน เหมือนเพื่อนสนิทกันด้วยนะ เหมือนแบบว่ามาระบายความในใจอะไรเงี้ย ผม คือผมจะมาพูดในมุมที่แบบว่า มันเหมือน feel ที่แบบว่ายังไงวะ เหมือนท่านผู้ชมอ่ะ ผม ผมเคย เคยเป็นนะ แบบว่ายังไง ทำงานแล้วอัดอั้นกับบริษัทกับองค์กรเนี้ย เออ กูอยากระบายอ่ะ กูอยาก พูดแม่ง ไม่ใช่ไอ้เหี้ย ไอ้คนหัวหน้างานนี่มันคน มันตีนไอ้เหี้ย อะไรเงี้ย เกลียดมึง กู กูไม่อยากทำงานกับมึง อะไรเงี้ย เหมือนอารมณ์ประมาณว่า ยังไง ระเบิดอารมณ์ หรือว่าฟุ้งอารมณ์ก่อน ก่อนกูจะไปละ กูจะไป กูขอสักหน่อย อะไรเงี้ย อารมณ์น่าจะฟีลอย่างนั้นนะ ผมว่าคริสเตียโนโรนัลโดนะ ถ้าผมวิเคราะห์นะ ว่า คิดว่า ไม่น่าจะอยู่ละ คิดว่าไม่น่าจะอยู่แน่นอนนะครับ นะ แล้วก็อาจจะอยู่ อยู่ยากแล้วนะครับ ถ้าเขาออกมาสัมภาษณ์แบบเนี้ย คือถ้าผู้ชมเป็นฟีลแบบนั้น ถ้าผู้ชมเคยมีประสบการณ์ที่แบบว่าแม่งกูอัดอั้นกับบริษัทปัจจุบันนี่ชิบหายเลย กูออกก่อน กูออกก่อน กูจะ ละวาดแม่งให้หมดเลยอะไรเงี้ย เออ แต่ แต่ แต่ถ้าเป็นบริษัทอย่างนั้นไม่ได้นะ เดี๋ยวถ้าเกิดเอาข้อมูลแพร่งพรายไปเดี๋ยวองค์กร อันนั้น อันนี้ อันนี้เป็นเรื่องฟุตบอลเนาะ ฟุตบอลนี่ อารมณ์เหมือนคุณกำลังทำงานอยู่องค์กรปัจจุบันอยู่อะ แล้วคุณไม่ชอบ ที่ทำงานคุณไม่ชอบหัวหน้าคุณอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook อะ เออ ไปโพสต์ใน Facebook อะไรอย่างเงี้ยนะ โพสต์ระบายใน Facebook น่ะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นไอ้เหี้ยไอ้หัวหน้าเหี้ยไอ้คนตีนไอ้กูไม่ชอบมึงอะไรอย่างเงี้ย คือคือผมคิดจะ ronaldo ผมว่าน่าจะอารมณ์ประมาณนั้นนะ คือว่าไหนๆกูกูกูก็จะไม่อยู่ละกูแม่งกู แฉแม่งให้หมดเลยกูจะพูดอะไรที่กูอยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ยกูอัดอั้นมานานละอะไรเงี้ย ผมว่า ronaldo น่าจะเป็นอารมณ์นั้นนะ คิดว่านะ คิดว่าเขาน่าจะมีอารมณ์นั้นนะอารมณ์นั้นอะแบบว่า คือถ้าทรงอย่างเงี้ย กูไม่เล่นกูไม่อยู่กูไม่อยากอยู่อ่ะเออกูไม่อยากอยู่กูอยากจะออกอะไรอย่างเงี้ยกูจะออกแม่งละอะไรเงี้ย ไหนๆกูก็จะออกละอะไรเงี้ย น่าจะฟีลอย่างนั้นนะไหนๆกูจะออกจากที่ทำงานนี้ละ กูขอแฉหน่อยกูขอ ขอด่าแม่งหน่อยละกูจะฟาดงวงฟาดงางแม่งให้หมดอะแล้วพานไปถึงรูนี่รูนี่ด้วยเปล่าวะเออเห็นได้ข่าวว่าพานไปถึงรูนี่ด้วยนะ รูนี่มันเกี่ยวเหี้ยอะไรวะเออไอไอรูนี่มันมันไปด่า ronaldo เหรอหรือว่าไงเมื่อก่อนมันก็เป็นเพื่อนร่วมทีมกันอยู่นะ รูนี่กับ ronaldo เนี่ยเดี๋ยวนะ มันมีประเด็นอะไรกันวะรูนี่กับ ronaldo เนี่ย มันไปถึงรูนี่ได้ยังไงวะ ผมนี่งงเลย นะ แป๊บหนึ่งข่าว ronaldoซัดกับรูนี่ขี้อิจฉาเอาอีกที <laughs> มึงตอนนี้มันเป็นเหมือนอะไรวะ ยังไงอะ เออ มันไม่ใช่โรงละครแห่ง แห่งความฝันแล้วมั้งเนี่ยมันเป็นโรงละครน้ำเน่า <laughs> แมนยูกูเอาผมแฟนแมนยูนะ เอาจริงผมแฟนแมนยูนะ เหมือนมันทะเลาะกันภายในอย่างเงี้ยแม่ง แล้วทีมกูจะไปต่อไงวะเนี่ยนะ ทีม <laughs> อารมณ์ ronaldo เหมือนแบบว่ากูกูจะไม่อยู่กูขอฟาดงวงฟาดงาหน่อยเหอะอะไรเงี้ยกูขอฝากไว้หน่อยเหอะอะไรเงี้ยฝากรอยตีนไว้หน่อยเหอะอะไรเงี้ย เออนะครับ ทีมไม่พัฒนาเลยเว้ยตั้งแต่เซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันออกไปนี่ทีมแม่งก็ โวยวายไปถึงอะไรวะอุปกรณ์ซ้อมอุนู่นนี่นั่น <laughs> มันมันมันเริ่มจะ ไปกันใหญ่แล้วหรือเปล่าวะ ฮะ นะครับอ๋อ คือก่อนหน้านั้นอ่ะอ่าโรลูนี่อาจจะ อ่าวิจารณ์ทางด้านของ ของ ของ ronaldo ก่อนหรือเปล่า อ๋อ เออน่าจะร่วมเพื่อนร่วมทีมเก่าก็วิพากษ์วิจารณ์อะไรเงี้ย แล้วเขาเหมือน ronaldo ก็จะแบบว่า อารมณ์ประมาณว่ากระแนะกระแหนแบบว่าเอ้ย รูนี่ มึงก็ มึงรักษาสภาพร่างกายไม่เหมือนกูกูเล่นได้ถึงเกือบจะอายุสามสิบเจ็ดอะไรนะ สี่สิบอะไรเงี้ยเออมึงทำได้ไม่ได้อย่างกูนะอะไร <laughs> ตอนนี้มันเป็น โรงละครน้ำเน่า แมนยูกูมันทำไมเป็นอย่างนี้วะกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันตอนนี้แมนยูอยู่ที่นั่นเอาจริงผมก็ไม่ได้ตามเท่าไหร่นะตอนเนี้ยคือผมก็ไปทำธุระอย่างอื่นแล้วก็มาดูข่าวอะไรมันทะเลาะอะไรกันมันไม่รู้จักจบจากสิ้น เอางี้ Ronaldo ไม่น่าจะอยู่แล้วนะผมคิดว่านะ ไม่น่าจะอยู่อะกูไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เออตอนนี้แมนยูอยู่อันดับห้าของตารางคะแนนโอ้อาร์เซนอลทำไมมันแรงจังวะ อาร์เซนอลฟอร์มทำไมมันแรงจังวะสามเจ็ดแล้วอะ แมนซี่สามสิบสองเหรอ ลิเวอร์พูลอยู่อันดับหก ไล่เลี่ยกัน นะครับ แล้ว Ronaldo จะไปไหนต่อนี่ผมก็ไม่รู้ละ เห็น ไอ้แฟนบอลต่างประเทศมันเอาไปตัดต่อไปอยู่ ทีมเดียวกับ อะไรวะ เมสซี่อ่ะ พี เอส จี อย่างนั้นเหรอ ครับ อืม นะครับ แต่บางทีนะผมก็มองว่า Ronaldo ก็ทำเกินหน้าที่นักฟุตบอลอ่ะเอออย่างอย่าง ยังไงอ่ะ แบบว่า ทำตัวถ้าถ้ามองเออส่วนตัวนะผมมองว่า อาจจะมองในมุมว่ากูเป็นขาใหญ่ อะไรอย่างนั้นเหรอเหมือนตอนฟุตบอลยูโรอย่างนั้นเหรอ ที่เขาพาทีมอ่าไปถึงแชมป์ยูโรอะไรอย่างเงี้ยนะแบบว่าสั่งการแทนโค้ชอะ บ้านเรานี่ <laughs> แต่แต่ก็แปลกดี หรือว่ามันเป็นการล้วงลูกโค้ชอย่างนั้นเหรอ อืม แต่แต่แต่วัฒนธรรมบ้านเรามันไม่เหมือนฝรั่งเนาะบอลบอลบ้านเราอะเออก็จะแบบว่า อ๋อก็คือ เหนือโค้ชก็จะมีเจ้าของสโมสรใช่ไหมเออนั่นก็จะอีกแบบนึงแต่บ้านเราก็คงไม่มีหรอกแบบว่า เออ เหมือนต่างประเทศอะต่างประเทศนี่คือต้องมั่นอย่างมั่นมั่นในความสามารถจริงๆหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อืม นะครับ แต่เราก็ไม่รู้อะเอาจริงๆเราก็ไม่รู้ว่าปัญหาภายในอะเขาทะเลาะอะไรยังไงกันหรือว่าเขาอาจจะ ทัศนคติไม่ตรงกัน เออแนวทางไม่ตรงกันเนี่ยเหรอหรือว่าอยากจะแบบว่า เออแต่เทนฮากเขาก็ออกมาให้สัมภาษณ์อะไรต่างๆก็อย่างสุภาพนะแต่เหมือนแบบว่า เหม็นขี้หน้าอย่างนั้นเหรอ Ronaldo เหม็นขี้หน้าเทนฮากงั้นเหรอ ก่อนก่อนหน้านี้ ก็เหมือนเขาจะไม่ชอบขี้หน้าลากลังนิกเหมือนกันอะไรงั้นเหรอ อ่ะถ้าผู้ชมใครติดตามแมนยูมาก็เล่าให้ผมฟังหน่อยนะคอมเมนต์เล่าให้ผมฟังหน่อย มันอะไรประมาณไหนยังไงนะครับ เพราะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าในที่ทำงานเขาเขาเขาคอมเมนต์อะไรกัน เออคอมเมนต์ เอาอย่างนี้ดีกว่า ถ้าเป็นอเล็กเฟอร์กูสันนะ ถ้าเป็นอเล็กเฟอร์กูสันยังคุมทีมอยู่นะ ronaldo จะไม่มีวันกลับมา จะไม่มีโอกาสได้กลับมาแมนยู เชื่อผมไหม ท่านผู้ชมเชื่อผมไหม ถ้าอเล็กเฟอร์กูสันยังอยู่ เพราะว่ามันจะมันจะเป็นเคสเดียวกับเดวิดเบคแฮมนะ ท่านผู้ชมย้อนไปดูนะ ย้อนไปดูนะ ตอนถ้าจำได้นะ สตาร์ดังตอนนั้น ตอนนั้นก่อนคริสเตียโนโรนัลโดคือเดวิดเบคแฮม ใช่ไหมเดวิดเบคแฮมมีปัญหาอะไรสักอย่างมีน่าจะมีเรื่องระเบียบวินัยอะไรสักอย่างเรื่องติดหญิงติดสาวหรือเปล่า เออ นั่นก็ไม่รู้แล้ว มีประเด็นเรื่องเตะ เตะเหมือนอเล็กเฟอร์กูสันขว้างสตั๊ดหรือเปล่า หรือว่าเตะสตั๊ดเนี่ยใส่คิ้วแตกอะไรสักอย่างนี่แหละ เออแล้วก็ประเด็นแล้วก็ เหมือนอเล็กเฟอร์กูสันก็ขายทิ้งเลยนะ ขายเดวิดเบคแฮมอ่ะตอนนั้นก็ยังฮอตมาก ใช่ไหม ถ้าผมจำข้อมูลผิดนะ ขออภัยด้วยนะ แต่แต่เหมือนได้ยินมาว่าอย่างนั้นนะว่า เอ่อในแคมป์มีปัญหากันทะเลาะกับ เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันแล้วเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันก็แม่งกูขายกูขายมึงทิ้งมึงจะซุปเปอร์สตาร์เหี้ยอะไรกูก็ขายมึงมึงไปเลยมึงไป ไปไหนก็ไปอะไรอย่างเงี้ยเฉดหัวทิ้งอ่ะ แล้วเขาก็เหมือนไม่ได้มีโอกาสกลับมานะเขาก็ไปนั่นน่ะไปมาดริดไปนู่นนี่นั่นแล้วก็เอาไป แอล เอ Galaxy ไปอยู่กับเมียเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยนะนะครับผม ผมว่า ronaldo จะมี อารมณ์ซุปเปอร์สตาร์เหมือน เหมือนเดวิดเบคแฮมอ่ะ ซึ่งถ้าอเล็กเฟอร์กูสันคุมอยู่นะผมว่าอเล็กเฟอร์กูสันก็ไม่เอา ronaldo เหมือนกันนะ ผมคิดว่าเขาก็ไม่เอา เออผมคิดว่า เพราะว่าอเล็กเฟอร์กูสันนี่เป็นสไตล์ สร้างเด็กมากกว่าสร้าง wonderkid ขึ้นมา ป้อนมาเรื่อยๆก็จะมีตัวตัวละครลับขึ้นมาตัวเด็กวัยรุ่นอ่ะขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆก็จะมีตัวทดแทนทดแทนมาเรื่อยๆได้อยู่ อืมแต่ตอนนี้ แมนยูมันเปลี่ยนไปไง อืม เอาเอาง่ายๆ แม้แต่อเล็กเฟอร์กูสันยังเอาไม่อยู่อ่ะเทนฮาก จะไปเหลือเลยใช่ไหม เออเทนฮากอ่ะ ใช่ไหมครับอย่าง ronaldo อย่างเงี้ย ผมว่า เอาส่วนตัวผมนะ มา ส่วนตัวผมนะในฐานะที่ผมเป็นแฟนแมนยูตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้า แปด หนึ่งเก้าเก้าเก้าเป็นต้นมาเนี่ยเออตั้งแต่ยุคนั้นนะเออนั่นนะเป็นต้นมานะผมคิดว่า ronaldo อยากไปก็ไปเลยก็ไม่เป็นไรครับเอออยากไปก็ไปนะครับ เออแต่ <laughs> อารมณ์ เออเออผมผมจะใช้คำนี้คำนี้ว่า เออเหมือนเราไปทำงานทำงานณปัจจุบันนะแม่งกู กูไม่ชอบหัวหน้ากูไม่ชอบกูทิ้งขี้แม่งกูทิ้งงานแม่งเลยกูลาออกแล้วกูไม่ไม่ให้คู่มือให้เหี้ยอะไรเลยอะไรเงี้ยกูทิ้งขี้ไว้ก่อนอะไรเงี้ย อารมณ์นั้นนะผมคิดว่า ronaldo น่าจะเป็นอารมณ์นั้นนะแบบว่ากูขอทิ้งขี้ไว้ก่อนก่อนก่อนลาออกจากงานเนี่ยผมว่าอยู่ไม่ได้นะ เอาจริง ronaldo ไม่น่าจะอยู่ได้นะ เออไม่น่าจะอยู่ถึงถ้าจะอยู่ได้ก็ ก็คงจะอึนๆบรรยากาศมันจะอึดอัดแบบนั้น เอางี้ดีกว่า ronaldo ทิ้งขี้อ่ะก่อนจากอ่ะเอออย่างนั้นอ่ะผมคิดผมน่าจะใช้ศัพท์นี้ได้นะ กูขอทิ้งขี้ก่อนจากก่อนอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็อาจจะอารมณ์ประมาณนั้นนะ อ่ะไม่เป็นไร ทีมต้องมาก่อนเนาะเออนะครับ ผมเชื่อนะถ้าป๋าเฟอร์กี้ยังอยู่นะ ป๋าเฟอร์กี้ก็ไม่เอา ronaldo กลับมาอีกเหมือนเดวิดเบคแฮมอ่ะ มึงจะไปก็ไปเลยมึงกูขายทิ้งอ่ะทะเลาะเคยทะเลาะกันใช่ไหมคือจะกลับมามันก็ยากอยู่ เออนะครับ สไตล์ถ้าเป็นป๋าเฟอร์กี้นะผมผมสมัยผมยังตามนะตามป๋าเฟอร์กี้อยู่นะก็คือว่าเขาเขาจะไม่ง้อนักเตะพอปั้นถึงระดับเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วมึงอยากไปมึงไปเลยกูขอขายมึงแพงๆขายมึงขายยัดขายอะไรขายไปขายให้เรอัลมาดริดอยากได้ขายให้ทีมใหญ่ๆ จากสเปนจากอะไรก็ว่าไปอยากได้ก็เอาไปนะครับแต่มึงไม่ต้องกลับมา อะไรอย่างเงี้ยกูสร้างกูได้ อะไรอย่างเงี้ย ป๋าเฟอร์กี้จะเป็นแนวนี้นะ ท่านผู้ชมก็จะเห็นว่า เขาจะยึดระบบเป็นหลักอย่างป๋าเฟอร์กี้อ่ะ กูสร้างได้ กูกูสร้างมึงได้กูก็ขายมึงทิ้งกูขายมึงทิ้งเสร็จกูก็ขอกูก็สร้างต่อสร้างใหม่ได้อะไรอย่างเงี้ย สไตล์ป๋าป๋าเฟอร์กี้จะไม่ค่อยง้อนักเตะพวกนักเตะซูเปอร์สตาร์เท่าไหร่แต่จะเป็นแนวที่แบบว่าสร้าง wonderkid ขึ้นมาแล้วเป็นซูเปอร์สตาร์ขึ้นมาเอง อย่างนั้นอ่ะ อืม ขึ้นมาเองอะไรอย่างเงี้ยนะ อารมณ์ประมาณนั้นนะ อารมณ์ประมาณนั้น นะครับ อืม ก็ เอาจริงนะ ถ้าจะเอา เอ่อ บารมีโค้ชมันก็สำคัญนะในเรื่องของแบบว่าความเด็ดขาดเนาะความเด็ดขาดอะผมก็ยังยกให้ป๋าเฟอร์กี้อยู่ ในเรื่องความเด็ดขาดนะ ในความเฉียบขาด อะไรอย่างเงี้ย เทนฮากมันอาจจะยังจะยังต้องเรียนรู้อยู่อะไรเงี้ยเออนะครับอืมอาจจะ แล้วก็นักเตะอย่าง ronaldo ไม่ให้ความเคารพอาจจะด้วยความว่า เออ เออ ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จ เท่าที่ควรเหมือนอเล็กซ์ เฟอร์กูสัน เอ่อ เพราะอเล็กซ์ เฟอร์กูสันเป็นคนสร้างคริสเตียโนโรนัลโดมานะ ใช่ไหมครับ มีแมวมองก็คือดึง เอ่อทางด้านดึงของคริสเตียโนโรนัลโดมาอยู่กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนั้นยังแบบว่าเล่นบอลชายเดี่ยวอยู่เลย ronaldo อ่ะ สับไปสับมาสับเอ่อเอ่อจอมสับอะไรอย่างเงี้ยเออนะครับแต่ก็ด้วยความมั่นใจเนาะเออมันก็ต้องยอมรับนะว่า ronaldo ขยันในการฝึกซ้อมนะครับ ก็เลยพัฒนามาเรื่อย การฝึกซ้อมอย่างเชี่ยวชาญเกิดความมั่นใจอะไรเงี้ยนะครับผม แต่คนทำงานร่วมกันมันก็ไม่น่าจะทิ้งขี้ไว้ให้กันหรือเปล่าวะ เออท่านผู้ชมคิดว่าไง เออเราทำทำงานร่วมหรืออารมณ์ประมาณว่ากูไหนไหนกูก็จะไปละกูขอทิ้งขี้ไว้ก่อนอย่างนั้นน่ะ ผมว่า feel น่าจะอารมณ์คนทำงานแบบนั้นอะ ผมเคยผมเคยเป็นนะเออผมก็ผมยอมรับว่าผมเคยเป็นนะ กูแม่งกูไม่ชอบไอ้หัวหน้าส้นตีนนี่เว้ย ทิ้งขี้แม่งเลยกูไม่บอกงานที่กูทำให้ด้วยพวกมึงไปงมกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ดีนะแต่ทำแบบนี้ไม่ดีนะเออไม่ดี เออแต่อะไรที่มันก็ต้องทำให้มันถูกต้องก่อนออกไปอ่ะเออ ก็ออกก่อนออกไปทำให้ถูกต้องนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ อ่ะ อันนี้อันนี้ผมอาจจะไม่ได้มาเชี่ยวชาญอะไรเกี่ยวกับบอลต่างประเทศเท่าไหร่นะแต่ผมจะมา สื่อว่าอารมณ์อารมณ์ประมาณว่า คนผิดใจกันในที่ทำงานแล้วกูจะไหนๆกูก็จะออกแล้วกูขอทิ้งขี้ไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออทิ้งขี้ก่อนจากเอออย่างงี้ดีกว่า ronaldo ทิ้งขี้ก่อนจาก อารมณ์น่าจะประมาณนั้นมากกว่านั่นเอง นะครับอ่ะผมก็ผมก็เล่าให้ท่านผู้ชมฟังประมาณนี้แหละ